ครับก็สวัสดีครับช่างตุ้มครับวันนี้นะครับ ตะแกรง เกรด A เข้าอีกแล้วนะครับ ก็ มีพี่ๆหลายคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามนะครับ ก็ลองสั่งไปใช้ดู ก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ใช้แล้วเป็นยังไงนะครับก็มารีวิวใต้คลิปได้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็เริ่ม ตัวนี้มัน ผมจะพยายาม เอาไว้ราคานี้ก่อนนะครับเพราะว่า เขาปรับราคาขึ้นแต่ก็ยังไหวนะครับ ก็ราคาที่ผมขายนะครับตะแกรงเกรด A อย่างดีนะครับ ต้องตีหมุดอย่างนี้นะครับ LSDC นะครับสั่งทำทีละ10,000 ตัว นะครับ อย่างดีนะครับ3 หมุด ตัวนี้ ดีมากนะครับ เหมือนจะรูใหญ่นะครับแต่ว่าไม่ยืดไม่หดนะครับ ใช้งานได้สบาย มาตรฐานนะครับความร้อนขึ้นช้านะครับ เป็นตะแกรงสแตนเลสแล้วก็ เอาไปผ่านความร้อนนะครับแล้วก็เอาไปชุบแข็งอีกที นะครับถึงได้เป็นสีนี้นะครับ เวลาใช้นะครับความร้อนจะขึ้นช้า เวลาสีข้าวออกมาเห็นไหมครับ ข้าวที่เราจับดูนะครับที่สีออกมาปุ๊บมันจะมีความร้อนนะครับ แต่ตัวนี้จะช่วยซับแรงได้เยอะมากเหมือนในหลายๆคลิปที่ผมเข้าไปซ่อมนะครับ ผมก็แนะนำให้ใช้นะครับ ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับกับราคานะครับก็อย่าไปซื้อ <laughs> ก็แนะนำนะครับ อย่าไปซื้อราคาถูกมาครับซื้อมาก็ใช้ไม่ได้ ครับตะแกรงเกรด A เนี่ยผมคัดมานะครับ ก็คือตัวที่ดีที่สุดแล้วนะครับในบรรดาตะแกรงขัดข้าวนะครับไม่มีตัวไหน <laughs> คือดีกว่านี้ จะบอกว่าคือดีกว่านี้ไม่มีก็ได้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่เจอตัวไหนที่มัน ตอบโจทย์ได้ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าผมก็ใช้อยู่ ก็ลูกค้าที่ผมเข้าซ่อมก็ใช้อยู่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับลูกค้าหรือพี่ๆที่ติดตามนะครับก็ พยายามติดตามไว้นะครับอะไรตัวไหนดีหรือว่าปัญหาที่เจอของแต่ละเครื่องของแต่ละรุ่นนะครับผมก็จะ ปรับแต่งแล้วก็พยายามลงคลิปให้ดูเรื่อยๆ ครับตัวนี้ ผมขาย650ก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ บวกเพิ่ม30 บาท ก็เป็น680 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ติดต่อที่เบอร์ 0951697772 นะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ผมเลยก็ได้นะครับ เบอร์ผมนี่แหละครับ 0951697772 แอดไลน์ก็ได้นะครับ โทรมาสอบถามก่อนนะครับ ทุกๆอาการของเครื่องสีข้าวผมจะตอบให้ได้นะครับ ถ้าลูกค้าบอกว่ามันเป็นอาการเป็นยังไงนะครับ เครื่องรุ่นไหนนะครับ ผมตอบให้ได้ ทุกรุ่นในประเทศไทยนะครับ ครับคลิปนี้อะไรผมกลัวขาดนะครับ ผมก็เลยสั่งเข้ามาไว้อีก ทีละ20ทีละ20นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ พี่ๆที่สั่งไปแล้วนะครับ ใช้ดีหรือไม่ดียังไงก็คอมเมนต์มานะครับ ก็ถ้าใช้ดีแล้วก็ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วย ยินดีมากนะครับ ที่ได้แนะนำให้ลูกค้า ครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของสามยอดอุดรหรือช่างตุ้มด้วยนะครับ สวัสดีครับ